สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้อง กับช่องยาย Nging เนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวซุยก็ว่าสิขึ้นไปเฮือนตากับยายพี่น้อง สิขึ้นไปเฮือนพ่อใหญ่พายว่า สาวซุยสิเอากบไปให้เพิ่นป่นนำพี่น้อง กบนี่นะ ป้าน้องยูกิซื้อให้พี่น้อง ซื้อตั้งแต่มื้อพุ้นแหละเนาะ ตั้งแต่มื้อใกล้สิห่อข้าวหั้นแหละ สิแบ่งกันไปให้เพิ่นป่นนำว่าพี่น้อง มันก็หลายเติบเนาะ เฮาอยากกินนำบ่ทันแล้วย้านมันจ่อยพี่น้อง ก็เลยสิแบ่งกันไปให้พ่อใหญ่พายกับเมียเพิ่นป่นนำพี่น้อง ป้าอีนางเป็นคนซื้อพี่น้อง หลายโตเติบได้พี่น้อง แต่ว่ามันโตน้อยเนาะ มันหลายโตเติบแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นกบน้อยหั้นนะพี่น้อง มันละก็เบิ่งคือน้อย แต่จริงๆ มันจะฮอด 20 โตพุ้นบ่ มันยังเป็นกบน้อยอยู่เนาะ มันบ่ทันใหญ่พี่น้อง ฝนก็ตกอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ไปพี่น้อง สาวซุยสิพาพี่น้องขึ้นบ้านตาพายพุ้นล่ะพี่น้อง ไปพบพ้อกันอยู่พุ้นต่อ มาไปเห็นที่เพิ่นกินข้าวพอดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> ตกใจ
ตื่น
เด้อ กินข้าวเด้อพี่น้อง
ตกใจ กินข้าวแกงเห็ดปวก
เออ
โอ้ ได้มาแต่ไส
ซื้อ
เท่าใดหั่น
20,000 กินข้าวเดียว
ซื้อนำไผ
จักหวาน เมื่อวานซื้อไม่ใช่ มันซื้อทางเหนือ เมื่อวานมันไปเห็นเขาว่าอีแม่เขาวันใดเห็ดเต็มกระตา เขาสิขาย 20,000 เขาสิแบ่งขาย เลยไปซื้อ นี่ลักเท่าอันเท่าเอื้อยเอามาให้เท่าบางเสาร์ กินห้างอาจารย์บนได้เลย
เอากบมาให้ว่ะ
แม่
นี่ได้ไงตั้งไว้นี่
โอ้ ได้หลายแท้
กบป้าอีนางซื้อ
เออ
แล้วแบ่งขึ้นมาให้ป่นนำ
เออ อยู่ดีมีแฮงลูกเอ้ย ขอบมุกขอบใจ มากินข้าวนำแม่มา
ไว้ป่นไว้แกงกิน หากต้นบ่ค่อยใหญ่เด้อแม่ใหญ่ สงสัยกบมันบ่ค่อยอยากใหญ่ค่ะว่ะ
โอ้ย มันหาก่อนใหญ่
เออ เพราะว่า
ดำหน้ายานี่
เออ กบเขาอันดำหน้ายาแล้ว
ปมือนี่
เออ มันละหากะใหญ่ค่ะว่ะ บ่อนเขาดำหลานี่
มันเฮาอันเกี่ยวเขาแล้วคุณจักเนาะ เดือน 11 12 จักสิใหญ่ กบมันมี
โอ้ย บ่ใหญ่ดอก
หากมีกว่าปีกายได้อพ่อใหญ่เนาะ ปีกายนี่มันบ่หลายปานนี้เนาะ
ก่อน
อันนี้มันยังน้อย มันหลาย ตัวใหญ่หัวก สังเกตมันหัวกบมันนะว่าก็ดี
อันนี้ก็บ่อนมันอันนั้นแล้ว
ที่หน้าเฮาปีกายหัวกบสี่โต บัดปีนี้หันพอได้ดอกครึ่งถ้วย ปีนี้หันหวานสอนนะ ก็พอได้กิน แม่ใหญ่อยากกินหัวกบสี่โตก็อู้ฮะ
โอ้ย
หวานหัวฟันหัว มาตอนเจ้าบ่มานะแม่เอ้ย เป็นคู่เป็นถังมันว่ะ บัดแม่ใหญ่มาอยู่ในหัวกบสี่โต กิน
ขึ้นไปในนี่แหละ
แล้ว คันอีหวานบ่เห็นก็บ่ได้กินดอกนี่
เหรอ
อันว่า
เฮาน่ะยอม เฮาก็เห็ดปวกนะ เฮาบ่เคยสิมานนำบ้านนำเมืองไปหานะ
อันว่าเขาเจ้าได้เห็ดปวกกะตาหนึ่งอีแม่ เขาเจ้าสิแบ่งขาย
บ้านได้หวานขายน่ะ
บ้านใด
น่ะบ่
น่ะบอก
มันเชิงกับดินพอที่โตเนาะ
แม่นบ่
ไผ
ใช้สันเสียงล่ะ
เอ้ย เอ้ยหง เอ้ยหง แล้วได้หลายบ่นาง
เต็มตา
ป้า
หวานไปทันถุงเดียว ถุงนี่ แล้วว่าดียังทันแล้วว่านะ
เออ
แม่นั่นได้หลายไปได้คือแม่แอนนะ
แล้วพออยากได้ก็มาสั่งเอารถ เราสิไปหาให้
พออยากได้มาสั่งเอาโลด สิไปหาให้เพิ่นว่า
ว่าแต่ดอกจุ่มๆ เลย
ดอกจุ่มเราก็บ่หาได้น่ะ
บ่ทันมึงดอก ดอกจูมผู้ใหญ่เอ้ย
โอ้ มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นเฮาต้องไปเสี่ยงแล้วแหละพี่น้อง
จักหม่องหาซั่น
มื้ออื่นเฮาต้องไปเสี่ยงแล้วแหละพี่น้อง ต้องไปเสี่ยงแต่เลิกกันแหละมื้ออื่นนี่
เราขึ้นไปหากัน
ไปเด้อ มึงก็ไปเสี่ยง
สิไปทางนาโคกพู้นแหละ เออ สู้ผู้อยู่ป่าเห็ดนั่น
ตื่นมา
อีหลามเนี่ยอยู่ป่าเห็ดแถวป่าหน้ามันน่ะ
มาเฮาก็ล้างถ้วยแล้วก็
บ่ว่าบ่ล้าง บ่ล้างก็ไปโลด ตื่นมานะ
เฮ้ย มันได้เห็ดคือตาย
เห็ด
ว่าที่ทุกขาตัวตายดีกว่าหัวหนึ่ง
โอ้ย
บ่ได้กระตาหนึ่งบ่กล้ามาเฮือนแล้วเว้ย
ใช่สิไปกล้าขาล้าน แล้วก็บอกไปสิแล้วพ่อใหญ่
ไว้ทำเพลงกูนี่นะ
เอาเพลงกูแล้ววะ
บ่เต็มตายแล้วบ่กล้ามาเฮือนเลย อยากหนังสืออีพอปาดคอ
โอ้ย แล้วปาดแล้วปาดแต่น้อยๆ เพื่อสิปาดยังลูกหลานเลี้ยงจนใหญ่แล้ว
ว่าเราเก็บหอยไว้ใส่พอตักน้ำให้
จักได้ยอดหรือบ่ตักน้ำก็ดี
ตักได้บ่
บ่
ง่าย เห็ดปวก
จะเห็ดหยัง
เห็ดกินได้อยู่ดอก เห็ดอันนี้ก็ดี
ใช่
เด้นะ
เห็ด เห็ด
เห็ดดิน เห็ดนั่นแหละ
เห็ดดินก็ออก เห็ดอะไรก็ออก อิ่มแล้วบ่
เออ ตัวทองก็บักลุย
เมื่อข้าวติ๊บหนึ่ง กินข้าวแซ่บแน่เนาะ
เต็มอยู่ก็ติ๊บน่ะ
น้อยเดียว
บ่แล้วว่าเขานั่นร้านซอยใช่มันเต็มบ่
น้อยเดียว
เนี่ยน้อยเดียวหนึ่งพี่
คอยนะสวย
เออเนาะ แม่นบ่
คอยนี่สวย
อ้าว
ติ๊บน่ะน้อยเดียว ใครเบิ่งหรือเปล่าก็เบาติ๊บนี่นะ
แล้วว่าบักลุยจีอีก กูก็จีอีก
แม่นได้จกผีมันเบิดเลยล่ะ
มาเว้นกินข้าวก็หลับเท่า ก็กินก็ 11 โมงบ่ หิวไว้กินบ่ทันเพลกินละ
โอ้
กิน
กินข้าวหน่อยนึงแต่เช้า
เพิ่นว่าย่านคนก็สิกินตะเวนนั่นข้าว เว้าโทรศัพท์น่ะ ย่านฝนอีหยังเกาะมาวันที่ 19 น่ะ
19
ไผก็ว่าระวังดีเด้อ หลังคาเฮือนผู้ใดตกบ่ดี
พายุ
ย่านมันหุบหลังคา หวายแม่ก็ย่านหั้นแหละคือ
พายุ
คันมากลางคืนแม่ก็บ่เห็นหุง คันกลางเว็นก็พอเห็นหลบหลีกมัน
มันบ่แฮงปานนั้นดอก มีแต่ฝนนั่นแหละอย่างน้อย
มันมาใส่มุกดาหาร
มุกดาหารอำนาจ
อำนาจ
มุกดาหาร สวรรค์นี่ฮอด
มุกดาหารได้แล้วก็สวรรค์
สะหวันนะเขต
มันกินหลาย
กินแซ่บละกินโลดนะพ่อใหญ่เอ้ย มีเหื่อมีแฮงนำกินข้าวหั้นแหละ
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
น่ะ
อิ่มแล้ว อันนี้ไปหาคนเดียวนี่นะ
บ่รู้
เป็นผู้สาวอย่ากินหลายเลยเด้อ พุงสิออก
ออกกะยามันเข้าเพียงอิ่มแล้วพอ
ผู้เฒ่าคือแม่ใหญ่บ่ย่านพุงออก พุงบ่ออก เฒ่าแล้ว ออกออก <laughs> มีแต่มันน้ำหนักลดลงผู้เฒ่าเนาะ
บ่มาบ่ติดเลยบ่
โอ้ เอามาไหม บ่ติดก็บ่ได้กินแล้ว บักกันมืดมาเด้ซั่น
เออ มากินอยู่บ่
มา
เพิ่นไปไสสนิทแต่เก่าเพิ่นคือได้เห็ดไปขาย
มันก็บ่ทันฮู้ว่าเห็ดออกคือกัน แม่สิลงไปขังไว้ ให้คนกินมื้ออื่น
ได้บ่ได้ เฮาก็
ทั้งได้ป่น ทั้งได้ป่นได้แกงพุ้นล่ะแม่ใหญ่ มันหลายเติบเลย
ไว้ป่นไว้
บ่จะฮอด 20 โตพุ้นบ่จ๊ะ
ไว้กลัวแล้ว กบ 20 โตมันบ่หลายใด มันตัวน้อยหั่นเด้
เออ ยันกลัวอยู่แม่ใหญ่ มันตัวน้อย
อันนี้มันกบตัวน้อยมันก็น้อย 30 แม่ว่า
อีพ่อแกงบ่แซ่บ
เราไปแกงกินลูกเอ้ย
แกงใส่หมากบวบ
ไปได้มื้อเช้า
บ่แซ่บครับ เขาล้นถ้วย
กบสี่โตป่น
อันหมากน้ำน่ะ เอาไว้ให้เด้อสามหน่วย สามหน่วยน่ะให้ 200 บาท
เออ
ของป้าน้องยูกิเพิ่นอันให้มาจองไว้ สิเอาไว้แกงใส่ไก่คนงานเกี่ยวข้าวกิน
เอาโลดนะ
เอาโลด เอาโลด อันให้หลายๆ เด้อ ป้ายูกิเอ้ย
ให้อัน
ให้ เอาไว้ให้อยู่ดอก
ให้มันหมอกก่อนเด้อแม่ใหญ่ ให้มันหมอกๆ พุ้นนะเขาเจ้าว่า เออ มันแก่มันต้องหมอกเขาเจ้าว่า
แม่นๆ
เจ้าอย่าไปปิด เออ คันไปปิดไว้แล้วมันสิเน่า
แม่ปิดไว้น้อยๆ นางซ้ำนี่แหละ แม่ปิดหันแกงวังนี่นะ ห่อข้าวนี่มันบ่ทันได้แก่เลย
ต้องปาเขาเจ้าเอาป้ายขวัญ ขวัญมันตายแล้วมันหมอก
มันหมอกเบิดคน
เออ มันหมอก เออ มันหมอกก่อนพร
เก็บง่ายดอกแม่ก็ดี
ถามมันหมอกพู้นแล้ว
เพิ่นเอาไว้เกี่ยวข้าวได้นี่เนาะ
เออ เพิ่น
ลืมเอิ้นแม่ใหญ่เด้อ
เออ บ่ลืมแน่นอน
เนาะ ไปเกี่ยว
เอาไว้ให้มันหมอก เขาจองสามหน่วย
อยู่สามหน่วยเพิ่นได้พ่อใหญ่เอ้ย
เออ เอานะ
เนาะ แต่กะตานี่เขาซื้อให้มื้อคืนแม่ก็ยังไปซื้อถ่านสอบหนึ่ง บ่มี
สามหน่วยนะเพิ่นว่าให้อยู่ 200 เพิ่นว่า มันก็ตกหน่วยเท่าไหร่วะ สำขาย สำขายทั้งเบิดผู้ได้หาเมียเอ้ย
ก็แม่นอยู่เนาะพ่อใหญ่
เออ
ข้างหนึ่งเหลือหก ก็ส่ำขายเบิดนั่นแหละ ข้างมันได้หกหน่วย
มีเจ็ดหน่วย
เจ็ดหน่วยบ่ จักผู้ใดขอหน่วยหนึ่งบ่ มื้อบุญ
หน่วยหนึ่งก็ตาสังวาล
เออ
มาเห็นคอนกว่ามาเฮ็ดใส่ผ้าขาว
แม่เฮาก็ได้บุญไปเนาะ
ได้บุญได้แม่ใหญ่ เขาเจ้าขอใส่ผ้าขาวผ้าน้ำ
ส่ำนั้นแหละ ส่ำคนนั้น
แม่ก็สิไว้ให้บอยแน่ บอยก็ขอแนวมัน แม่สิให้หน่วยพุ้นแม่ว่าสิเอาจะได้แม่ยัง แม่ขอแนวแม่เด้อ สิให้หกหน่วยพุ้นลูกเอ้ย ว่าสิให้ในมันก็ให้บ่เป็น
แม่นนั่นแหละ
โอ้ย ไผสิให้เป็น
ดอกแม่ว่า
ก็ให้เป็นหน่วยหั้นแหละ เออ ต้องปะให้มันแก่ซะก่อน
แม่น คันนี้ก็มันบ่ได้เก็บแล้ว มันยังอ่อนเนาะ
จงให้มันแก่
รถในขาวเขแหลนมันก็บ่ได้แนวเนาะพ่อใหญ่เนาะ
บ่เลย
ว่าสิขึ้นมาหาตั้งแต่มื้อพุ้น แม่ใหญ่ขายเบิดปะแล้วบ่จักว่าสิบ่ได้จองแล้วเนาะ
โอ้ จะไปสิ
ขึ้นมามื้อนี้ก็เลยบอกไปเลย
คันเขาเจ้าฮู้จักก็แม่นอยู่ดอก บ่มีไผฮู้จัก แม่อันน่ะมาร่วมมื้อน่ะก็ขอแนวมันแม่อาจนั่นเด้
แกงแท้ ซี้นหมูบ่ โอ้ แซ่บเด้อ
แม่นอยู่ละ มื้อน่ะก็
แซ่บหั้นแหละพ่อใหญ่เอ้ย
เฮาก็มาแกงใส่อันกระดูกขางมันเด้พ่อใหญ่มื้อน่ะเนาะ ก็แซ่บ อันนั้นแม่ซื้อกระดูกขางกับซี้นมาโลนึง
เออ มันแซ่บ มันก็อันนั้น
แกงก็พอดี
แนวมันอยู่แล้วแกงน่ะ หมากผักนี่ เคิ่นหมากผักเด้
คันแม่นว่าผู้ใดอันกินไก่ยังได้ยังคัก
เฮาสิไปแกงใส่ไก่หั้นแหละ
แกงใส่ไก่หั้นนะ อ้าว ให้พ่อใหญ่เก็บสิบ่ได้ <laughs> ลูกหลานไปแต่เบิด
ก็ไปบ่ได้
ไปหมดละ
หลานเพิ่นเขาหนี ใหญ่มาก ใหญ่มากไปให้สิเหลือแต่ตากับยายแล้วเนาะ ช่วยกันแน่สองเฒ่า
ไปนี่แหละ เดี๋ยวดูได้แหละ
มันอันน้ำได้บ่แม่นยังในน้ำขวดน้ำตั้ง
น้ำเย็นน่ะ น้ำมันก็เป็นนั่นแหละ
เป็นหยัง อาทิตย์หนึ่งแม่ก็ถูเทื่อหนึ่ง
นุ่มเนาะ สะอาดนี่นุ่มเด้
ฮะ
นั่งเลยนุ่มวะ
นุ่มครับ
นุ่มแล้ว
บัดตะลับเพิดเสียน่ะก็บ่นุ่ม
มันเบิดแล้วนั่นแหละ แม่ก็เฮ็ดแนวใหม่เฮ้ย นี่แม่เฮ็ดอันจักมันสิเป็นหมอนสิเป็นหยังได้นะ แม่ก็บ่เคย จนว่าเฒ่าปานนี้ได้ละ
เออ ตามจะลง
จักมีสิได้ดีดอกมันกำลังก่อ
เฮ็ดหยังอันนี้แม่
ปอกหมอน หมอนกลมหั้นเด้ มันบ่มีปอก มันฮ้านค้าก็บ่มีขาย
โอ้ย ตามันน่ะจนอยากล้มมันก็ปะ
<laughs> แม่เฮ็ดเบิ่งแม่ว่าสิเฮ็ดดอกมันนี่เด้ เฮ็ดไปนั่นนี่ บ่ได้เฮาก็มาถักใส่กันให้มันจอด ทางหน้าหมอนนี่ให้มันเป็นดอก แม่ว่านั่นนะ แล้วแม่ก็เฮ็ดเพลงบ้าแม่ไปนั่นแหละ บ่เบิดแนวเฮ็ด อยู่ซื่อบ่เป็นนะยายนี่เว้าแล้วก็ดิ คันเบิดสานตัวนี้ยายก็มาเอาตัวนี้ อันนี้เฮ็ดก้นมัน อันนี้หั่น คันฮู้ว่าเฮ็ดไปแนวนี้หั่น แม่บ่ได้เฮ็ดแนวนี้ซ้ำ แม่ถักซ้ำนี่แล้วแม่ก็สิพับเข้าแล้วก็หยิบไปเลยนะ พ่อใหญ่ว่า อ้าว เฮ็ดปอกหมอนเจ้าสิเฮ็ดยาวหนทางเพิ่นบ่ล่ะว่า เห็นได้ซั่นพ่อใหญ่ เจ้าก็หยิบเข้าแล้วว่านะ หยิบพับเข้าแล้วว่า เออ เฮาก็มาก่อนี่ จักมันสิเป็นหยัง หาเบิ่ง
คันเฮาบ่ทั่วหันจะแต่ยาวปานหางว่าว
ความยาวนี่ นี่ก็มาจอดนี้เด้ สิลองเบิ่งนะ บ่เคย คันเฮ็ดเป็น คันมันเป็นตาเบิ่งแม่ก็สิซื้อมาเฮ็ดใหม่ ตัวละ 40 บาท 40 บาทได้นี่ ได้ส่ำนี้ เห็นเข็มแม่หวานบ่พ่อใหญ่ เห็นมันมีเข็ม พ่อใหญ่ว่าเจ้าเคยบ่ ตะกี้ข้อยก็เคยเฮ็ดอันนั้นนะ หมวกว่ะ นี่เข็ม เข็มแม่น้ำหวานถักตะกี้ผ้าพันบ่าบ่
อ่ะ ถักเบิ่งดูแม่ใหญ่เฮ็ดจั่งใด
โอ้ย แม่ก็เฮ็ดไป นี่ก็สิได้ก่อมาทางนี้ นี่ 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 มันค่ำแล้ว บ่เห็นมันค่ำแล้ว
มาเพราะว่า
ค่ำมาแม่ก็เลิก
ตาซ้ำ
โอ้ คันบ่เฮ็ดตาใหญ่น่ะ เจ้าสิไปเห็นฮูสอดบ่พ่อใหญ่ ฮูเข็มเนาะ
ตัว
ก็ตะกี้แม่ยังหนุ่มยังน้อย เฮาก็เห็นฮูตาอันแพสอดลง หลายผืนก็ได้
หลายผืนแล้วบ่
เบอร์ 1 2 แต่หน้าคองลงมาหันสอง นี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดผืน
แปดผืนก็น้อย
ๆ น้อยๆ อีกแล้ว ตอนนี้จะทุกกาแฟเบิดเนาะพ่อใหญ่นั่ง ถุงกาแฟ
ก็ยังใครก็บ่ได้
เอามาให้เพิ่นมาแต่ปากคลองชีนะคะ แม่นเบิดจ้ะ สองถุงสามถุงก็ได้ผืนน้อยนั่น ถุงขนมเด้
นะพี่น้องเอ้ย สิได้ลาคลิปส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย